สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอัปเดตสตรอเบอรี่ปลูกในกระถางที่บ้านของเรานะคะ สตรอเบอรี่ของเราก็ออกลูกเป็นสีแดงแล้วนะคะทุกคน ก็เด็ดได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปชิมดูนะคะว่าเขาจะมีรสหวานไหมนะคะ ก็แดงบ้างไม่แดงบ้างนะคะ เสียดายลูกนี้ค่ะ มีขโมยนะคะ <laughs> มีขโมยมาเจาะกินเป็นรูเลยนะคะ สงสัยจะหวานมากนะคะ ลูกนี้ ก็เด็ดทิ้งเยอะเลยนะคะ ก็มีหนอนมาเจาะมั่ง มีเป็นแบบเป็นลาสีเป็นแป้งอะค่ะ เราก็เด็ดทิ้งบ้างอะไรบ้างอะค่ะ แล้วลูกนี้ก็ยังแดงไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนค่ะ ลูกนี้ก็ยังแดงไม่หมดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนค่ะ ก็เห็นเป็นลูกสีแดงแล้วก็ชื่นใจแล้วค่ะ ไม่ได้หวังว่าอยากกินอะไรหรอก ก็เป็นอาหารตาเนาะ สีเขาสวยค่ะ ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เพราะว่าบางทีอ่ะมันเป็นเหมือนเป็นเชื้อราเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เปิด YouTube ดูเลยค่ะว่าเออต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย บางทีลูกไม่โตก็มีนะคะ เราก็เลยเด็ดทิ้ง เนี่ยค่ะ เด็ดที่แบบลูกดูแล้วเหมือนไม่โตค่ะ ดอกไม่โตแล้วก็เด็ดทิ้งไปค่ะ ถ้าไม่เด็ดทิ้งก็จะมาแย่งอาหารกันแล้วลูกก็จะไม่โตนะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เรียนรู้มาจาก YouTube ทั้งนั้นล่ะค่ะ <laughs> เหมือนจะปลูกง่ายนะคะ แต่ดูแลยากมากเลยค่ะ เห็นเขาออกดอกเยอะๆนะคะทุกคน แต่ว่าบางดอกมันฝ่อค่ะ ไม่ ไม่โตนะคะ อย่างนี้แหละค่ะ ครั้งก่อนนู้นนะคะ รุ่นก่อนน่ะ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ แต่ว่าเป็นลาแป้งค่ะ ออกเป็นสีขาวๆนะคะ ก็เปิด YouTube ดูเขาบอกว่าให้เด็ดทิ้งไปเลย ไม่งั้นก็จะลุกลามไปทั้งต้นเลยค่ะ แล้วก็จำใจต้องเด็ดทิ้งเสียดายมากๆเลยค่ะ ลูกใหญ่มากด้วยนะคะ ไว้เราจะอัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆเลยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ สาวกของคนรักสตรอเบอรี่ห้ามพลาดนะคะ มาชื่นชมดอกกุหลาบของเราต่อเลยนะคะ ดอกใหญ่มาก โดนหิมะก็ยังรอดนะคะ ต้นนี้ หอมฟุ้งเลยค่ะ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นลูกหม่อนค่ะ หรือว่าเขาเรียกอะไรลูกหม่อนใช่ไหมคะ ดำๆอะค่ะ กินกับซั่วน้ำปลานะคะ แล้วก็ใส่ปลาร้าเนาะ อร่อยมากค่ะ วันนี้ลมแรงมากค่ะ มีเสียงลมก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ญี่ปุ่นนี่ลมตลอดค่ะ <laughs> นี่ก็เป็นมะนาวค่ะทุกคน มะนาวลูกใหญ่เลยนะคะ ออกดอกแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นหอมแขกค่ะทุกคน หอมแขกของเราก็หัวใหญ่แล้วนะคะ ใกล้จะได้ถอนแล้วค่ะ อันนี้บลูเบอร์รี่ค่ะ สงสัยต้องเปลี่ยนกระถางแล้วค่ะ กระถางน่าจะเล็กไป กระถินนะคะ กระถินนี่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแบบ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ยอดนี้ก็จะได้เก็บไปกินกับหอยนางรมแล้วค่ะ อันนี้นำเสนอเลยค่ะ แบบโอ้โห ภูมิใจสุดๆ วันนั้นไปเจอที่ร้านนะคะ ไปเจอที่ร้านเวียดนามค่ะ ซื้อมาห่อหนึ่งสามร้อยเยนค่ะ ก็กินยอดเขาหมดเลย แล้วก็เอาอันเนี้ยมาชำ เป็นเฉยเลยค่ะ ดีใจสุดๆเลย ก็อันนี้ก็เป็นใบบัวบกค่ะ ไว้กินกับส้มตำนะคะ แล้วก็ชะอมค่ะ ต้นชะอมของเราก็รอดหนาวค่ะ รอดหนาว หลายปีแล้วนะคะ สองสามปีแล้วค่ะ ต้นนี้ ออกยอดแล้ว เดี๋ยวเราจะได้เอาไปแกงกับหน่อไม้ค่ะ เพราะวันที่แปดนี้เราจะไปหาหน่อไม้แล้วนะคะ ทุกคน หน่อไม้ญี่ปุ่นเริ่มออกแล้วนะ รอติดตามคลิปชมคลิปหน่อไม้นะคะ เราจะไปขุดวันที่แปดนี้ค่ะก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ